สวัสดีนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะเรามี ที เอส เก้าสิบ ครับ เป็นรถที่ทางร้านเราเช็คสภาพใหม่ทั้งคันนะครับ มานำเสนอนะฮะ เผื่อ ลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถรุ่นนี้อยู่นะครับผมจะได้เป็นตัวเลือกไว้พิจารณาครับ สำหรับรถคันนี้เราเช็คใหม่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะฮะ เครื่องยนต์ฟิตใหม่อะไรไม่ดีก็คือจัดใส่ใหม่หมด นะฮะ นะครับปั๊มขาวนี่ของใหม่นะฮะของแท้ของใหม่ยี่ห้อ เอ่อเตโตเมติก หรือไดนามิกอะไรสักอย่างนะครับผม นะฮะวอลแพ็คใหม่ นะครับรถทำสีใหม่นะคันนี้เครื่องยนต์ฟิตใหม่ นะฮะปั๊มเชื้อเพลิงแล้วก็เช็คใหม่ นะครับผมคันหน้านี่ก็เช็คใหม่เรียบร้อยระบบสายไฟที่เดินใหม่หมดฮะ เป็นรถที่ทางร้านเราเช็คสภาพไปประมาณสัก แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับเหลืองานเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย นะครับ ขั้นตอนการเดินสายไฟนะฮะแล้วก็ เก็บ ทุกชิ้นส่วน ต่างๆนะครับผม วันนี้เอามาถ่ายทอดบรรยากาศให้ชมก่อนครับ เพื่อเป็นแนวทางการพิจารณานะครับ วันนี้ช่างไฟกำลังเดินสายไฟอยู่นะครับ หาอะไรช่างชำนาญ หัวเสียบเหรอ ปลั๊กเสียบสายตาอยู่นะครับ
ครับว่า ครับว่า ดู การเดิน
สำหรับอุปกรณ์ติดรถคันนี้จะเป็นดันหน้านะครับดันหน้าแล้วก็จานเจ็ด นะฮะ ถ้าว่าใช้เวลาอีกประมาณสัก สามสี่ วันน่าจะเสร็จนะครับเพราะงานตกแต่งมันที่ช้านะฮะ ต้องใช้เวลาครับแขนลากนี่ใหม่ นะครับแขนลากแขนตั้งนี่ใหม่หมดนะฮะ แขนตั้งใส่แบบควงได้ทั้งสองข้างเลย นะครับผม
มันเออมันตกที่แบบว่า มัน
เอ่อสำหรับคันนี้เราถอดเกียร์ข้างออกนะครับถอดฝาข้างออกใส่เป็นเกียร์กลางเลยนะครับผม เพื่อความคล่องตัวในการใช้งานนะครับ ทางด้านหม้อน้ำเราก็ใส่ของใหม่ให้นะฮะ เพราะของเดิมมัน มันตันๆแล้วครับผมของเดิมมันตันแล้ว และมีรอยปะแล้วนะครับเราก็เปลี่ยนของใหม่ให้เลยนะครับ
เออทำงาน ทำงาน
เดี๋ยว อีกสัก สี่ห้าวันนะครับเดี๋ยวให้เสร็จแล้วจะทำคลิปให้ชมนะฮะ เกี่ยวกับคลิป เอ่อการทำงานประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องยนต์ แล้วระบบไฮดรอลิกต่างๆนะครับ นะครับผม เดี๋ยวพาไปชม คันอื่นต่อนะฮะสำหรับคันนี้ก็ทำคลิปไว้เมื่อวานนี้ครับ หกหนึ่งศูนย์กำลังดีมากครับผมเดี๋ยววันนี้จะเข้ามาเก็บรายละเอียด อีกนิดหน่อย รายละเอียดก็คือพวกสายดึงดับ นะครับสายดึงดับแล้วก็พวกรายระบบน้ำมันอะไรพวกนี้ฮะ นะครับ สายดึงดับแล้วก็สปริงอีกเนี่ยก็ใช้ได้แล้วครับ สำหรับหกศูนย์คันนี้นะฮะ คันนี้เราขายอยู่หกแสนแปดหมื่นบาทครับ ก็ใช้สภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ นี่ฮะ อุปกรณ์ได้ตามภาพนี้เลย นะครับ ช่างเราก็กำลังทำงานกันอยู่นะฮะ ครับผม
มันก็มีเวลาเสริมลงไปเลย
ครับสำหรับ ที เอส เก้าสิบ คันนี้เสร็จแล้วก็ราคาอยู่ประมาณ แปดแสนเก้าหมื่น บาทครับ นะฮะ แปดแสนเก้าหมื่น บาท นะครับผมพร้อมรับประกันคุณภาพ สามสิบ วันนะฮะ ครับผม ถ้าชื่นชอบรถคันนี้ก็เดี๋ยว สามารถติดต่อสอบถามกับเราได้
โอเค มันเหมือนที่ผมบอกจบ
ครับผม ติดต่อสอบถามกับเราได้
จบแน่นอนไม่กลัวไม่จบจบ
ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หก หก สี่ ศูนย์ นะครับ สำหรับคลิปนี้ จะไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ